ณดินแดนเหนือฟ้ารุ้ง มีทุ่งสายรุ้งวิเศษที่ส่องแสงเปล่งประกายไม่มีวันจาง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆขนมสายไหมลอยเอื่อย สายรุ้งพาดผ่านฟ้าและกลีบดอกไม้โปรยอยู่ทั่ว ทันใดนั้น ปึ้ง เสียงสายฟ้าเบาๆดังขึ้นจากระยะไกล กล้องซูมเข้าไปที่ยูนิคอร์นตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งทะยานบนเมฆ ยูนิคอร์นตัวนั้นชื่อว่ายูนิซูม ยูนิคอร์นขี้เล่น พลังเยอะ และเร็วปานสายฟ้า ยูนิซูม ยิ้มกว้าง ว้าว ทุ่งสายรุ้งเปิดแล้ว ถึงเวลาโลดแล่นของยูนิซูม เขาวิ่งวนไปวนมารอบเมฆสีพาสเทล ก่อนจะกระโดดหมุนตัว กลิ้งลงจากสไลเดอร์สายรุ้งพร้อมเสียงหัวเราะ ยูนิซูม เย้ฮู เราจะไปให้สุดสายรุ้งเลยล่ะ แสงสายรุ้งสะท้อนจากเขาและแผงคอ ราวกับมีพลังแฝงอยู่ในตัวเขาเอง ทันใดนั้น มีแสงสว่างวาบขึ้นจากฟากฟ้า และเมฆก็เปิดออก เผยให้เห็นดินแดนลึกลับอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ยูนิซูม หืม การผจญภัยเริ่มแล้วสินะ
ยูนิซูมวิ่งข้ามเนินเมฆจนมาหยุดที่หน้าวังแห่งสายรุ้ง ปราสาทลอยฟ้ารูปร่างเหมือนขนมสายไหมขนาดยักษ์ที่มีควันสีพาสเทลลอยอยู่รอบๆ ปิ้ง เสียงเปิดประตูเวทดังขึ้น พร้อมกับร่างยูนิคอร์นชราตัวหนึ่ง เดินออกมาอย่างสง่างาม นั่นคือ ป้ายูนิ หัวหน้าสภาแห่งแสง ป้ายูนิทำเสียงดุดัน ยูนิซูม เจ้ามาเร็วดี ข้ามีภารกิจด่วนให้เจ้าทำ ยูนิซูมนี่วิ่งทันทีแล้วยืนตรงแบบทหาร ยูนิซูม รับทราบค่ะ แต่ขอถามก่อน ภารกิจนี้ได้ของกินเป็นรางวัลไหม ป้ายูนิรอฮือฮือ ของกินอาจจะมี แต่เจ้าอาจต้องกู้จักรวาลก่อนนะ จากนั้นป้ายูนิใช้เขาแตะคริสตัลเวทตรงกลางลาน ปรากฏภาพดินแดนมืดมนที่เต็มไปด้วยหมอกสีเทา ป้ายูนิ หมอกมืดจากแดนดูมดูมกำลังแพร่กระจาย ถ้าไม่หยุดพลังสายรุ้งจะถูกกลืนหายไปหมด ยูนิซูม ดูมดูม ฟังดู ดูมจริงด้วย ไม่ได้การแล้ว ต้องไปซูมให้สุด ป้ายูนิ จงใช้เขาสายฟ้าของเจ้า และหัวใจที่กล้าหาญนำแสงกลับคืนมาสู่โลกเถอะ ยูนิซูมพยักหน้า ก่อนจะหันหลังแล้ววิ่งขึ้นเมฆที่กำลังลอยรออยู่ เหมือนลิฟต์พิเศษขึ้นสู่ภารกิจ ยูนิซูม ภารกิจนี้จะมันแน่นอน
ยูนิซูม วิ่งทะยานลงมาจากเมฆสายรุ้ง สู่ป่าเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ลูกอม และเห็ดเรืองแสง
ฮิว
ป่าแห่งแรกของภารกิจดูไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะ ทันใดนั้น ผลัก ยูนิซูมเหยียบอะไรบางอย่าง แล้วเลื่อนพรืด หัวทิ่มม้วนสามตลบ ยูนิซูม ว้ากล้วยเวทเหรอเนี่ย ใครมันปล่อยกล้วยกล้วยกลางป่าแบบนี้ล่ะ เขาลุกขึ้นปัดตัว พร้อมกับเห็นกล้วยสีทองลอยกลางอากาศ มีประกายแสงระยิบ ยูนิซูม แหม เป็นกล้วยเวทก็บอกกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องให้ลื่นขนาดนั้นหรอกนะ เขาหยิบกล้วยเวทขึ้นมา แล้วเก็บใส่กระเป๋าพลังจิ๋ว ยูนิซูม ยูนิซูมเลื่อนได้ แต่ภารกิจไม่มีเลื่อนแน่นอน เขาวิ่งต่อไปพร้อมหัวเราะลั่น ทั้งฮา ทั้งเปื้อนกล้วย
ยูนิซูมวิ่งทะลุออกจากป่าลูกอมด้วยความเร็วสูง แต่แล้วเขาก็หยุดกึก เบื้องหน้าเป็นหุบเขาหมอกสีเทาดำเคลื่อนตัวช้าๆ คล้ายมีชีวิต ยูนิซูม อะ หมอกดุมๆ ตัวเป็นๆ สายลมเย็นวูบพัดผ่าน เสียงกระซิบเบาๆ ดังจากในหมอก หมอกดุมๆ กลับไปซะ หยุดฝันได้แล้ว ยูนิซูม ยูนิซูมไม่ถอย ฝันฉันใหญ่กว่าหมอกซะอีก เขาเร่งพลังเวทจากเขาให้เปล่งแสงฟ้า ไล่หมอกบางส่วนให้ถอยออก ทันใดนั้น รูปร่างเงาลางๆ ปรากฏอยู่กลางหมอก มีดวงตาแดงสองข้างจ้องมองเขาอยู่ ยูนิซูม โอ้ย แย่แล้วสิ ฉันลืมถามป้ายูนิว่าหมอกมันกัดได้ไหมเนี่ย เขากัดฟันแล้วพุ่งเข้าใส่หมอกทันที พร้อมเสียงประกายสายฟ้าสะท้อนทั่วหุบเขา
ยูนิซูมทะลุหมอกดุมๆออกมาได้ แต่อย่างสะบักสะบอม เขาล้มลงบนทุ่งหญ้านุ่มฟูที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ลอยไปมา ฮ่า หมอกนั่นไม่กัด แต่มันฟาดหนักจริงแฮะ ขณะที่เขานอนหอบ หูของเขาก็ได้ยินเสียง ปุ๋ง ปุ๋ง ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ โป๊ะ ฟองสบู่ลูกโต แตกออก เผยให้เห็นยูนิคอร์นอีกตัว ตัวเล็กป้อม ใส่หมวกนักบินฟองสบู่ ใส่หมวกนักบินฟองสบู่ หยุดตรงนั้น เจ้าเหยียบฟองฝันของข้าแล้วรู้ไหม
ยูนิซูมบอกว่า เออขอโทษ แต่นี่ทุ่งฟองใช่ไหมครับ บอกว่า ข้าบับเบิลบีน ผู้พิทักษ์ฟอง ถ้าจะผ่านไปต้องเป่ายิ่งฉุบกับข้าก่อน ยูนิซูมหัวเราะเสียงดัง <laughs> โอเค แต่บอกไว้ก่อน ยูนิคอร์นสายฟ้าเป่ายิ่งฉุบไม่เคยแพ้ ทั้งคู่หัวเราะแล้วเริ่มเป่ายิ่งฉุบกลางทุ่งฟองสบู่เวท
ยูนิซูมกับบับเบิลบีนหัวเราะ พลางวิ่งออกจากทุ่งฟองสบู่ จนมาถึงสะพานสายรุ้ง สะพานแสงสีที่ทอดข้ามหุบเหวหมอกดุมๆ
ทั้งสองวิ่งขึ้นสะพานที่เปล่งแสงระยิบระยับ แต่แล้วแผ่นสะพานเริ่มสั่นและมีรอยร้าวปรากฏ ยูนิซูม เฮ้ย เดี๋ยว มัน มันจะพังแล้ว บับเบิลบีน หมอกดุมดุมมันตามมาแน่เลย พลังของมันทำให้สะพานแสงสลาย ยูนิซูมตัดสินใจเร็วปานสายฟ้า เขาหยิบกล้วยเวทที่เก็บไว้จากป่าลูกอม โยนลงพื้น กล้วยสายฟ้า โหมดเจ็ตลื่น ฟึบ เขากับบับเบิลบีนลื่นทะลุสายรุ้งเหมือนนักเซิร์ฟบินได้ มุ่งหน้าสู่ดินแดนสุดท้ายของภารกิจ
ยูนิซูมและบับเบิลบีนลื่นลงจากสายรุ้ง และหยุดอยู่หน้าภูเขาหินสูงใหญ่ที่มีใบหน้า เขาไม่ได้หลับ เขาหัวเราะอยู่ ภูเขา <laughs> ใครมันกล้ามาปลุกข้า <laughs> ยูนิซูม อุ๊ยตาย ภูเขานี่พูดได้ด้วยเหรอเนี่ย บับเบิลบีน นี่คือมิสเตอร์หินฮา เขาหัวเราะจนทำให้ดินไหวได้ พื้นเริ่มสั่นเล็กน้อย จนก้อนหินกลิ้งลงมา ยูนิซูม เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ อย่าขำเยอะ ฉันยังไม่ได้ซื้อประกันหัวเข่าเลยนะ ยูนิซูมหยิบของบางอย่างจากกระเป๋า คือขนนกติชึง แล้วปัดใส่จมูกของมิสเตอร์หินฮา ภูเขา อากะกะฮ่าฮะฮะช่อย ภูเขาจามจนทางผ่านเปิดออก ยูนิซูม ขอบคุณนะจ๊ะภูเขาฮาฮึม ไปต่อได้แล้ว เย้
ยูนิซูมกับบับเบิลบีนเดินผ่านถ้ำลับที่มิสเตอร์หินฮาเปิดไว้ จนมาเจอกำแพงหินเรียบขนาดยักษ์ มีสัญลักษณ์คล้ายดาวห้าแฉกหมุนช้าๆอยู่ตรงกลาง ยูนิซูมบอกว่า เหมือนจะเป็นประตู แต่ไม่มีลูกบิดซะหน่อย บับเบิลบีนบอกว่า ข้ารู้จักนี่ นี่คือประตูปริศนาแห่งหมอกนิรันดร์ ต้องตอบคำถามเวทก่อนถึงจะผ่านได้ ทันใดนั้น หมอกสีเงินลอยวนขึ้นกลางอากาศ ก่อตัวเป็นหน้าปริศนาพูดได้ หมอกพูดว่า คำถามมีอยู่ว่า สิ่งใดเบาเกินจะจับ แต่หนักจนเปลี่ยนใจเจ้าลง ยูนิซูมคิด อืม เบา แต่หนักใจ อ่ะ คำตอบคือ ความฝัน ประตูเปล่งแสงทองก่อนจะเปิดออกช้าๆ พร้อมสายหมอกที่ลอยออกมาเงียบๆ บับเบิลบีนบอกว่า เจ้าทำได้ เหลืออีกเพียงหนึ่งบททดสอบแล้ว ทั้งสองก้าวเข้าสู่มิติแห่งแสงในอีกฟากของประตู
เมื่อยูนิซูมและบับเบิลบีนเดินผ่านประตูหมอก ก็พบว่าตนมายืนอยู่กลางลานเวทเว วงเวทสีทองหมุนอยู่รอบตัว และตรงกลางเวทีนั้นมีเงาขนาดยักษ์ของยูนิคอร์นเงาที่มีเขาสองแฉกและหางไฟฟ้า ยูนิซูม โอ้โห เหมือนตัวฉัน แต่ dark กว่า บับเบิลบีม นี่แหละ ยูนิชาโด เงาสะท้อนใจของเจ้าเอง ยูนิชาโดคำราม ถ้าเจ้าอยากเป็นผู้พิทักษ์แห่งแสง เจ้าต้องเอาชนะตัวของเจ้าเอง ยูนิซูมสูดหายใจลึก ก็ได้ แต่ขอเตือน หางข้านี่สะบัดทีเหมือนพายุฟ้าผ่าเลยนะ การต่อสู้สุดป่วนเริ่มขึ้น ยูนิซูมกระโดดตีลังกาสามตลบ ยิงสายฟ้าสีชมพูจากหาง ส่วนยูนิชาโดยิงคลื่นหมอกดำสวนกลับ ยูนิซูม ข้าจะไม่หนีตัวเองอีกต่อไป ทั้งเวทีสว่างจ้า พลังสองขั้วปะทะกันกลางฟ้า ลานเวทเริ่มสั่นสะเทือน
ความกล้าและมิตรภาพคือพลังที่แท้จริง ข้าจะไม่ปล่อยให้ความมืดครอบงำอีกต่อไป แสงสีรุ้งจากมุกเวทเปล่งประกายแรงขึ้น จนกลายเป็นลูกบอลแสงยักษ์ที่พุ่งตรงไปยังยูนิชาโด ยูนิชาโดร้องไห้เสียงเบา ข้าไม่ได้อยากเป็นศัตรู ข้าแค่กลัวว่าตัวเองจะถูกลืม ยูนิซูมหัวเราะ เราคือส่วนหนึ่งของกันและกัน ความมืดและแสงจะสมดุลกันเสมอ ทั้งคู่รวมพลังกลายเป็นแสงรุ้งส่องสว่างเต็มท้องฟ้า บับเบิลบีนบอกว่า เย้ ภารกิจสำเร็จ โลกนี้สดใสขึ้นอีกแล้ว ยูนิซูมยิ้มกว้าง ไม่มีอะไรใหญ่เกินพลังหัวใจที่กล้าฝัน ความกล้าและมิตรภาพคือพลังที่แท้จริง ข้าจะไม่ปล่อยให้ความมืดครอบงำอีกต่อไป แสงสีรุ้งจากมุกเวทเปล่งประกายแรงขึ้น จนกลายเป็นลูกบอลแสงยักษ์ที่พุ่งตรงไปยังยูนิชาโด ยูนิชาโดร้องไห้เสียงเบา ข้าไม่ได้อยากเป็นศัตรู ข้าแค่กลัวว่าตัวเองจะถูกลืม ยูนิซูมหัวเราะ เราคือส่วนหนึ่งของกันและกัน ความมืดและแสงจะสมดุลกันเสมอ ทั้งคู่รวมพลังกลายเป็นแสงรุ้งส่องสว่างเต็มท้องฟ้า บับเบิลบีนบอกว่า เย้ ภารกิจสำเร็จ โลกนี้สดใสขึ้นอีกแล้ว ยูนิซูมยิ้มกว้าง ไม่มีอะไรใหญ่เกินพลังหัวใจที่กล้าฝัน